เอ็ม เค ก็มีบุฟเฟ่ต์นะครับ เดี๋ยววันนี้น้าชิตจะพาไปกินกันครับ สำหรับบริการบุฟเฟ่ของ เอ็ม เค เนี่ยไม่ได้มีทุกสาขานะครับ ปัจจุบันมีอยู่ เจ็ด สาขา ส่วนสาขาที่น้าชิตไปเนี่ยเป็นสาขาเมเจอร์รัชโยธินครับ ราคาเบ็ดเสร็จอยู่ที่คนละ สี่ร้อยสี่สิบ บาท กินได้ หนึ่งชั่วโมง สิบห้า นาที มีทั้งหมูเนื้อลูกชิ้น เครื่องดื่ม ติ่มซำ โอ้ เยอะจนบรรยายไม่หมดนะครับ ให้ภาพเล่าเรื่องแล้วกันนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วมูลค่าที่กินไป สองพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะครับ แต่จ่ายในราคา สองคน แปดร้อยแปดสิบ บาท บอกได้เลยว่าโคตรคุ้มเลยครับผม